มากินต้มอึ่งยั่วๆ กันกับหอยขมที่ท่างอย กับข้าวร้อนๆ มากินกันครับผม อึ่งต้ม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับผม นานๆ กินทีครับผม น้ำโล่งมากเลย ต้มใส่ใบมะขามนะครับผม สุดยอดเลย โอ้ย นี่ครับ อะไรกี้
มันกินได้ไหม
ฮะ ได้ บ่มีหยังมากมายนะ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งครับผม นะครับ อึ่ง โอ้ ร้อนมากเลย <coughs> ครับ ไข่ยั่วๆ ครับ ข้าวตามด้วยครับ ข้าวตาม อื้อหือ หอยขมครับผม นี่ครับ ตัวบักเอฟเลยครับผม จิ้มน้ำจิ้ม พริกกา พริกกา นะครับผม อื้อหือ เนื้อแน่นมากเลยครับผม อื้อหือ อื้อหือ หอยกรอบมากเลยครับผม กรอบเหนียวนุ่มมากเลยครับ นี่ครับผม อื้อหือ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ